เวอร์อยู่นี่ นี่คือเห็ดเผิ้งหน้าร้อนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า นี่ละ เห็ดเผิ้งหน้าร้อนจ้า พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ยะ เห็ดมันปู เบิ่งขา ขาเห็ดมันปู หลังบ้านมาดาม เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ดาด พ่อแม่พี่น้อง ได้พอแกงอยู่นะคะเนี่ย ได้พอแกงอยู่ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ฝนก็เริ่มตกมานำๆ แล้ว มาดามก็เลยอยู่บ้านจ้ะ บ่ได้อยู่ป่าอยู่ เพราะว่าป่าอยู่ติดบ้าน บ้านอยู่ติดป่า สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยังฮู้บ่ สิพามาเดินชมเห็ด ชมบรรยากาศแถวๆ บ้าน เผื่อมีเห็ดหยังเกิดขึ้นมาให้เฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่บ้านหลังบ้านมาดามเองจ้ะ เนี่ย ป่าอยู่ติดบ้านเลย พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ บ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็คือป่าจ้ะ <laughs> บริเวณข้างๆ บ้านมาดามคือป่าหมดเลยค่ะ นี่ ลงไปนี่ก็เป็นป่า ไปพุ้นก็ป่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มา เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเบิ่งป่า มันเคยขึ้นได้พี่น้อง แต่ว่ามันออกอยู่บ่หลาย แต่ว่าปีแรกที่มาดามเจอน่ะ คือเยอะมากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮามาลุ้นกันเด้อว่าเห็ดหลังบ้านมาดามสิเกิดไปจ้ะ เราไม่รู้ เราต้องมาลุ้นกันนะคะ หก แต่ว่าเห็บหลายกว่ามาดามสิบ่ค่อยมักย่างเด้อพี่น้องเด้อ เห็บหลาย เห็ดมอเรลก็เคยขึ้นนะคะ นี่ขึ้นนำหมู่นี่ ปีนี้มันแล้ง มันเลยบ่ขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นหลายดอก แต่มาดามบ่เก็บพอดอกเด้อ เพราะว่าสิจ่งไว้ให้เพิ่นแบบว่า เป็นเชื้อเป็นแนว แต่ว่าก็บ่เห็นขึ้นปีนี้จ้ะ <laughs> ป่าทั้งนั้นเลยค่ะ เอ้า เห็ดอิหยังนั่นพี่น้อง เห็ดอะไรลักเกิดจ๊ะ นี่เห็นบ่ อุ้ย ว้าย เห็ดเผิ้งพ่อแม่พี่น้อง ว้าย เห็ดเผิ้งลักออก เห็นบ่ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน ว้าย พี่น้อง จนว่าท่ากิน อุ้ย ตายแล้ว สามดอก สี่ดอก เบิ่งติล่ะหมู่เจ้า นี่เหลือ ว้า ดอกนี่ก็จนเละจนพุ้น อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมีอีกบ่ล่ะนี่ เฮาต้องมาเบิ่งเด้นี่ ป๊าด เห็ดเผิ้งลักออก พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหลังบ้านมาดาม เบิ่งติล่ะจ้ะ นี่ ทาก ทากเล่นจนว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย สี่ดอกนะคะ ไม่ใช่น้อยๆ นะ ป๊าด จะได้จังมาลักเกิด หึ ลักเกิดแต่ยามใด มีอีกบ่ หึ เกิดให้ข่อยอีกบ่ นั่นน่ะ เห็นบ่ แพทมีลางสังหรณ์พี่น้อง ลางสังหรณ์มาดามมันช่างช้าไปเหลือเกิน ว่าซั่นได้แกงกินเห็ดเผิ้งหวานแซ่บๆ เห็ดเผิ้งหวานหน้าร้อนน่ะแหม อุ้ยยะ พ่อแม่พี่น้อง ขนลุก มาดามขนลุกเลย แล้วก็พุ้นน่ะ เห็ดมันปูก็ออก เห็นอยู่ เห็นเห็ดมันปูอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน ปกติมาดามก็สิบ่ค่อยเก็บปานใดเด้ เห็ดมันปอก เห็ดมันปูก็ได้ เพราะว่าอยากให้เพิ่นเป็นเชื้อเป็นแนวนะ อ้าย เห็ดลักออกนะ เห็ดหลังบ้านมาดามลักออกเดี๋ยวเห็นไหม เฮ้ย ตะกี้เนี่ยนำหมู่เนี่ย เต็มอยู่พี่น้องจ๋า เก็บบ่ได้ไปไสไกลเลย เป็นช่อ เป็นปุ่ม เป็นพวง แล้วมันก็เซาเกิด เพราะมันเป็นหยัง เพิ่นตัดป่านำ นี่เห็ดมันปูมาดาม เห็นบ่ ป๊าด เห็ดเผิ้งหวานเกิดส่ำนั่นน่ะติ คือเกิดหน่อย โอ้ย เห็ดมันปูบักสวยเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เนี่ย เห็ดมันปู โอ้ย ดอกเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมเนี่ย ป๊าด เห็ดมันปูก็ออกแล้ว พุ้นน่ะ เบิ่งขาลาว โอ้ย ป่าใหญ่ลาวสิบ่ออกบ่หึ นี่แหม นี่ แต่ว่าลาวใหญ่ขนาดนี้เฮา ก็อยากเก็บอยู่เด้อพี่น้อง มันเปิดขึ้นมาแล้ว มันก็สิได้เอาตั๊วเนาะ นี่ มันก็เกิดขึ้นมาคือเก่าน่ะ เดี๋ยวสิหักขาเสื้อเพิ่นไว้ ลาวก็เกิดอยู่แต่หม่องเก่าๆ ลาวอีหลีเด้ แล้วลาวบ่ได้เกิดหลาย ป๊าด ได้เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเผิ้งหวานได้เห็น ไม่ได้เก็บแต่ได้เห็นจ้ะ นี่ ไอ้ยะ เห็ดมันปู เบิ่งขา ขาเห็ดมันปู หลังบ้านมาดาม เบิ่งติล่ะ ขาใหญ่ กกใหญ่บักคักเลย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาต ไม่ได้เอามีดมา แค่เดินมาดูเฉยๆ ไม่ได้เตรียมพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวสิหักขาลาวไว้ ย่างหาเบิ่งเห็ดเผิ้งก่อนพี่น้อง เวลามันมีอีกเนาะ อุ้ย ลักเกิดไหม สี่ดอกไหม ไอ้ยะ อุ้ย จนว่าเน่าเนาะ คันหลังบ้านหนึ่งได้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ย่างมาดอก เพราะว่าหยัง ปิดไว้ ปิดไว้ มันบ่ค่อยได้ย่างมาดอก เพราะว่ามันอันนี้ มันบ่ขึ้น ลางเทื่อย่างจนลาวก็บ่ขึ้น อันนั้นลาวลักขึ้นซื่อๆ เลย เนี่ย ปกตินำหมู่นี่ ปีแรกที่เพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นนำนี่ ท้ายๆ นี่พี่น้องเอ้ย เต็มเลย สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาดามตลอดก็สิฮู้ มาดามเห็ดแจ้งเกิดอยู่หม่องนี้ล่ะ หลังบ้าน ขุมทรัพย์หลังบ้านเพิ่น เพิ่นว่า เหมือนที่นี่ขุมทรัพย์บ่มีแล้ว ได้ไปเก็บทางใด ทางไกลๆ พุ้น บ่มีพี่น้อง เห็นบ่ ลาวก็เกิดส่ำนั่นล่ะ แต่ว่าแนมเบิ่งเชื้อลาวเผื่อลาวขึ้นเนาะ เนาะ อู้ สุดยอดจ้ะ สุดยอด นี่ไปเก็บเห็ดมันปูนี่ ตำแจ่วเนาะ <laughs> นี่ก็ดีใจนะ เนี่ย เห็ดมันปูสี่ดอก เห็ดเผิ้งหวานสี่ดอก แต่ว่าสี่ดอกนั่นบ่ได้เก็บ ถ้าเก็บกินก่อนแล้วเน่า เน่าถิ่มเบิดเลย อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ เอ้า แม่นเห็ดเผิ้งบ่นี่ เฮ้ย แม่นอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งติล่ะ นั่นน่ะ เห็ดเผิ้งหวานเนี่ยนั่น เห็ดเผิ้งมันบ่ หึ เดี๋ยว หาแนวเคลียร์เบิ่งมันแม่นบ่ล่ะ หึ เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ แม่นอยู่ แต่ว่าลาวอันนี้แล้วเนี่ย เออ แม่นอยู่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นน่ะ เห็ดเผิ้งหวาน มาเด้อ ข้อยสิเคลียร์เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เอาเห็ดมันปูวางไว้ก่อน บ่แน่ใจนะพี่น้อง แต่คิดว่าแม่น แต่ว่า โอ้ย ถึงสิแม่นก็คือสิเอาลาวบ่ได้ดอก แม่นอยู่พี่น้องจ๋า แม่นอยู่ แต่ว่าเบิ่งสภาพ โอ้ย จ่งลาวไว้ซะ แต่เหลือตนเนาะ อุ้ย ลาวเริ่มออกอยู่ตัวละ เห็นแล้ว เห็นหกดอกแล้ว เห็นบ่ แนมเบิ่งดีๆ เวลามันมีอีก จั่งซี้เฮาต้องมาจอบดูๆ เนาะ เฮาต้องมาจอบเอาดูๆ เห็ดมันปูห้าดอก ตัวนี้นึกว่าสี่ดอก ห้าดอก มันดอกใหญ่กับดอกน้อยนี่ ไปเก็บเห็ดมันปู หม่องเพิ่นเกิดน่ะ เนาะ มึงหม่องเพิ่นเกิดติล่ะ เนี่ย เอ้า ห้าดอกพุ้นตัวนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เมื่อกี้หมู่เจ้าเห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งแหม เห็นบ่ เนี่ย เมื่อกี้เฮาบ่เห็นเลยเนาะดอกนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก นี่ เขาคือสิตั้งตัวหมู่ตัวเม็ดเรียงกันอยู่เนาะ ดีใจเด้ ได้เห็นดอกเห็ดเผิ้ง อันนี้มันเป็นเห็ดเผิ้งหน้าฮ้อนเด้อจ้ะเด้อ ไป นี่ โอ้ย หมานๆ แล้ว ไป เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในพุ้นเนาะ เดี๋ยวเอาเห็ดไปวางไว้ก่อนเด้อ เอาเห็ดไปวางไว้ก่อน เฮ้ย เบิ่งต้นหมากไม้มาดาม วางไว้นี่ก่อน อยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปตัดออก เพราะมันถาก ห้อยถากเล็ม นี่ หอยมาดาม อุ้ย หน่วยคือใหญ่แท้นี่ แล้วก็ลังท้องมั้ง หญ้าตั๊กแตนได้ฝนก็งามคัก พุ้นน่ะ รั่วรั่วอยู่พี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ย่างลงไปพุ้นละ พุ้นน่ะ ป่าส้นนี่มันบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เห็นมีอะไรในกอไผ่เลยจ้ะ มันทันขึ้น ปกตินะหมู่เนี่ย หลายๆ ปีที่ผ่านมา มันขึ้นจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นหลายละ ว้าย เพ้อเว่ออยู่บัดนี้ นั่น ว้าย พี่น้องเอ้ย นั่น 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 เพ้อเว่ออยู่นี่ นี่คือเห็ดเผิ้งหน้าฮ้อนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า นี่ละ เห็ดเผิ้งหน้าร้อนจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย หนึ่งดอก ว้าย บ่ได้เอากระทามา นี่ มันมีอีกเด้อนี่พี่น้อง เนี่ย หนึ่งดอก พี่นะ เพีย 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 สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก พี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เห็ดเผิ้งหน้าร้อน มาดามได้ออกมาแล้ว มาดามได้ออกมาแล้ว ข่อยสิย่างมาเบิ่งซื่อๆ ข่อยคือบ่ถือกระต่ามา <laughs> ว้าย ตัดเอา เด็ด เด็ดไปจังซี้ นี่ ดอกนี่ เดี๋ยวข่อยมาจอบเอา เพีย ว้าย บักอย่างหลายนี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ หนึ่งดอก สองดอก จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อน นี่ จ่งไว้ จ่งไว้ นี่ สามดอก จ่งไว้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก จ่งไว้ จ่งไว้ เฮาเอาแต่ต้นนี้ เฮาเอาแต่ต้นใหญ่ๆ จ่งไว้หกดอกเด้อ จ่งไว้หกดอก ป๊าดโธ่ เพีย เพีย พี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกนี้จ่งไว้ก่อนเนาะ จ่งไว้ จ่งไว้ ป๊าด หลายหลายพี่น้องจ๋า หลายหลายหลาย หลายดอก หลายดอกอยู่จ้ะ หลายดอก หลายดอก นี่ โอ้ย ของว่าสิจ่งไว้ มันเป็นคู่ มันเป็นแฝด ว้าย พี่น้องเอ้ย หมานหมาน อี ข่อยโชคหมานแฮงเด้อนี่ <laughs> อิ้ว พุ่นน่ะเพิ่น เสียงหัวเราะ ย่างระวังเด้อ มันสิเหยียบเรา กำลังนั่ง กำลังเว้าว่า ปกติมันเคยออกเพิ่นว่า เพิ่นน่ะกองจูนพูน โอ้ย นั่นน่ะข่อยเหยียบพี่น้อง โอ้ย เอาเลย ข่อยเหยียบแล้ว เห็นบ่ ตื่นเต้นนั่นน่ะ มาดามลาวสิเป็นคนแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสิตื่นเต้น ปาด พี้อีกดอกหนึ่ง มาดามแนมบ่เห็น เห็นบ่ ข่อยว่าข่อยเหยียบลาวแท้ นี่ ข่อยเหยียบอีหลี แต่ข่อยก็สิเอา เพี้ย พี่น้องจ๋า อุ้ย หลายแฮง หลาย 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 เนี่ย ไอ้ยะ ว้าย ต้องย่างระวังเด้อนี่เด้อ อุ้ย ดงเห็ดของข่อยบัดนี้ เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ย่าง มาดามมันสิเหยียบหัวเห็ดเจ้า ค่อยๆ ย่างเด้อ ค่อยๆ เดินนะจ๊ะ ดอกนี้สิจ่งไว้ แล้วก็นี่ดอกนี้ก็สิจ่งไว้เด้อบัดนี้เด้อ มันมีหมู่แหม นี่ก็สิจ่งไว้ ปาด ทาก หวังว่าทากคงสิบ่มาเล่นเด้อ แตกแล้วแตกเนี่ย ปาด พี่น้องเอ้ย อุ้ย ตื่นเต้นแฮง พี่น้อง ขนมาดามลุก ขนคิงลุก ขนแขนสแตนด์อัพ นี่ จ่งไว้บ่ มันแตกแล้ว เอาซะ <laughs> อันนั้นจ่งไว้ จ่งไว้ เพีย เพีย จ่งไว้ จ่งไว้ อันนี้ก็เอา มันแตก อันใดที่มันแตกๆ เฮาเอาเด้อ ปาด ขนแขนสแตนด์อัพ ปาด ขนคิงลุกอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ปาดติโท บักโม่บักแตง บ่คิดบ่ฝัน อย่าไปเบิ่งโซนนั้น มันเคยขึ้นนะ ขอโทษขออภัยในความตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเอาแล้วก่อนละ เอาอยู่ <laughs> เก็บไปโลดละ โอ้ย อันนี้ฮอยอีหยังมา นี่คือฮอยคนมาเก็บแท้ นี่นำหมู่นี่เกิดเบิดเลยเด้อนี่ คันลาวเกิดนี่ เอามาพ่อแม่พี่น้อง มาดามก็สิพาเอาเห็ดเมือเด้อบัดนี้เด้อ ดาด พ่อแม่พี่น้อง ได้พอแกงอยู่นะคะเนี่ย ได้พอแกงอยู่จ้า นี่สุดยอดบ่ ไป เดี๋ยวค่อยพามาเบิ่งใหม่มื้อใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปตัดขาเห็ดฟินๆ กันจ้า ขอหอบเห็ดก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาตัดเห็ด พาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดเสร็จแล้ว มาดามสิพาไปต่อเด้ เพราะว่ามันต้องย่างเลิกเข้าไปอีกพี่น้อง มันต้องเดินค่ะ นี่ อุ้ย เห็ดมันปู บ่น่าเชื่อว่าสิหมาน ตัดใส่ตัวนี้แล้วก็สิเอาไปถิ่มจ้ะ สิเอาไปถิ่มไว้หม่องเก่า เห็ดมันปู ตัดไอ้ที่ทากลาวกินออกจักหน่อยเนาะ ทากเล่นไหมพี่น้อง แต่ว่าอันแพทย์ก็เอาอันขาเพิ่นไว้แล้วล่ะ เอาขาเพิ่นไว้แล้วเนาะ เห็ดมันปูอันหลังบ้านมาดามดอกใหญ่คักเด้อ ขาลาวใหญ่ๆ เด้อ นี่ พันธุ์ใหญ่พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง ขาลาวอ้วน อวบคัก เห็ดเผิ้งหวานได้หลายดอกอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานหน้าร้อนสีเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย พี่น้อง มาดามขนลุก บ่น่าเชื่อว่าสิได้เก็บเห็ดกันยังวะ ขนลุกอีหลีเด้ ขนลุกขนพอง มันมีลางสังหรณ์ มันก็เลยย่างไปเบิ่งก่อนนะ เพิ่นว่า เบิ่งดอกนี่ ป๊าด สุดยอดอลังการบ่ หมู่เจ้าว่า โอ้โหเนาะ โอ้ย เน่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เน่า โอ้ย เสียดายเด้เนาะ เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไปเสื้อเพิ่นไปหว่านไว้หลังบ้าน แล้วเน่า นี่มันต้องเก็บน้อยๆ จั่งซี้เลยเนาะ สิจ่งไว้มื้ออื่นก็สิไปเบิ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวว่าซั่นมันสิบ่ทัน ฝนมันตกนำๆ จั่งซี้มันบ่ได้แหละ เฮาสิบ่ได้กิน บ่แม่นหยังดอก นี่ก็ส้มเกือบเน่านะคะ คันบ่เก็บนี่บ่ได้กินแท้ นี่ก็เกือบเหลือส่ำนี่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานสุดๆ อยู่เด้ล่ะเนาะ ฝนตกห่ำแล้วคัก ฝนมันตก ฝนตกฮักกะเช้านี่ ฝนเช้าตก แพทก็เลยว่า เอ้ย ย่างไปเบิ่งก่อนนะ เห็ดมันเป็นจั่งใด มันสิบ่ขึ้นแน่บ่ มันล่วงเลยเวลาแล้วว่ามันแห้งแล้งมาโดนพี่น้อง แล้วก็แห้งแล้งมานานมากเนาะ แห้งแล้งมาโดนแล้ว หน่วยละคำพอดีหั่นล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเห็ดตัวนี้แล้ว กินข้าวแล้วสิพาเข้าป่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดนางรมก็ยังมีอยู่เด้ มันบ่มี แต่ว่าส่วนมากทากสิเล่นเบิด เห็ดนางรม เพราะว่าฝนมันตกคักแหม ทากก็เลยออกคัก ดอกนี้เกือบเฮาบ่ได้กิน เหลือส่ำนี้ ฝาแฝด ดอกนี้ สิเอาไปหว่านหลังบ้าน หอมเห็ดพี่น้อง โอ้ หอม ดอกนี้เน่าเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี้เน่า เน่า แมงกัด ที่จ่งไว้น่ะ สิได้กินบ่น้อนี่เนาะ ก็มาลุ้นกัน มันน้อยโพดเนาะ มันเก็บบ่ได้อะพี่น้องจ๋า มันเล็กเกิน เดี๋ยวเฮามาลุ้นกัน ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวไปเก็บก็ฮู้ดอก เห็นหลายดอกอยู่ มันสิขึ้นอีกหลายอยู่ดอก หน่วยนี้ หน่วยนี้ว่าซั่น โอ้ย เอิ้นเห็ดเป็นหน่วยเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง มาดามไปแล้ว เพิ่นตื่นเต้น ถ้าเพิ่นตื่นเต้น เพิ่นสิประมาณนี้ล่ะ ตื่นเต้น นี่ โอ้ย ได้เห็ด เสียดายดอกใหญ่ มันเน่า พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด ใหญ่บ่ ใหญ่สุดยอด แต่ว่าเน่าเนาะจ้ะ ไป ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องจ๋า นี่ เขาเอิ้นว่าเป็นลางที่ดีของปีนี้เนาะ ได้เก็บเห็ด ปกติสิบ่ค่อยได้เก็บเด้ เห็ดตัวนี้มันบ่ค่อยออก เห็ดเผิ้งหน้าแล้งนี่ แถวมันออกเป็นบางปี แถวบ้านมาดามนะ ออกก็บ่ได้ออกหลาย แต่นี่เห็นหลายดอกอยู่แหมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวจะพาไปลุยเห็ด ไปนำหาตามล่าหาเห็ดต่อนะคะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED mushroom Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED mushroom แฟนเพจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้า